จำไว้
อ่าผมไม่นี่ผมจำตั้งแต่วันนั้นผมจำเออ
อ๋อ
ฮะ
ตอนยังไม่กินข้าวแกงนะ มันบอกกินโจ๊กก่อนลื่นคอดี
อะไรอ่ะ
กินโจ๊กก่อน
อ่ะกินโจ๊กก่อนลื่นคอดี
ฮะ
กินโจ๊กก่อน
เอายังไงเฮียเนี่ยไม่ไม่น่าจะไม่ใช่เป็นต่อเขาแน่เนี่ย
โจ๊กโจ๊กอะไร
กินโจ๊กก่อน
อ่ะใครเดินเนี่ย
โจ๊กอะไรเหรอ
หมากขาวหรือหมากอะไร
โจ๊กก่อน
ฮะ
โอ้โหหมากแดงช้าจังเลยว่ะ
ขึ้นไปเลยวะ
เนี่ยแล้วก็บอกว่าเดินเร็วอย่างเงี้ย
โจ๊กก่อน
ยังไง
ไม่มียังไงกินโจ๊ก
เออเออกินโจ๊กก่อน
อะไรแย่
เฮ้ยพี่ โอ้โห
ก็หลบหลบโคนมาสิหลบโคนมาสิทำไมไม่
กินหวานมาเถอะไม่เป็นไรหรอก กินเลย
อะไรพี่วะเนี่ย
หลบล่ะเอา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 
เอาเลยนั่งเถอะนั่งเถอะเดินเยอะสบายอยากโดนนั่งเลย
ฮะ
อ๋อโอเค
นี่ไงหน้าบ้านเขาเว้ย ไม่ใช่หน้าบ้านเราเว้ยเฮ้ย
ลาย
เอ
กินโจ๊กก่อน
อ แต้มนี้มันดีเว้ยเฮ้ย
เขาก็กินโคนฟรีดิ
ดีอะไรดีห้องเหรอ
เอาทำไมเขาไม่ไม่กล้าทำไมอ่ะ
เอ้า หมดนี่ว่า
กล้ากินเนี่ยทำไมอ่ะ
หมดเว้ยเฮ้ย กินหมดเว้ย
ก็กินโคนไปสิ
ต้องไปติดมือผมแปมว่ะ
อะไรนะพี่
อะไรเนี่ยเฮียโอ้
อะอะไรยังไงนะพี่
เอาเรือมานี่เลยมาเรือปรากฏโขนทีโอ้โหเร็วเร็วเดี๋ยวเรือ
กินฟรีไปเลยวะ เออเอ้ย
ช้าว่ะ
ทำไมเขาทิปตัวนี้วะ
ช้าว่ะเรือ
เออเขาไม่รู้เรื่องอะไรนี่วะเออเขาไม่รู้เรื่อง
ใครใครเดินใครเดิน
ตาผมดิพี่
เดิน
ถ้าจะเป็นลมแล้วว่ะ เออ
เดินรีบเดินหน่อย
แดงอ่ะ ถ้าจะเป็นลมแล้วล่ะ
รีบเดินหน่อยดิ
เออเออรีบเดินนี่ไงรีบเดิน
เอ อรีบเดินหน่อย
ไม่ต้องท้าหรอกพี่ตายแล้ว
อะไรแวนด้าอะไรกันนะเนี่ย
กำปงกำปงจีโอ้ยจะกำมอยจีออนจะกำมอยจนหน่อยใช่เหรอไปล้างอยู่
หนึ่งสอง
อะไรกินสอง
นี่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 
นิ้วนั่นมันนิ้วนิ้ว
นี่
เออ รู้ไหมนิ้ว เออ นิ้ว
แปมบอกดิกินหรือยัง
กินหรือยัง เออ ไม่กินก็ถอยไป เออ นี่นี่เหรอ
ไม่บอกไม่คุยไม่คุย
โอ้โหทำไมวิ่งอะไรสองสามสี่คันวะ
เออ ไม่คุยไม่คุยเหรอ
ไม่คุยไม่คุย
เออ รู้ยังรู้ยัง
เฮ้ยอะไรวะ
รู้หรือยังเออเอออะไรวะ
เอออะไรวะอะไรวะ
เออ
อะไรก็วอตสิ
เอออะไรวะ
นี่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 
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดินมาดิ
กำปงกำปงจีโอ้ยจะกำปงจีโอนกำปงโจนหน่อย
เอออะไรวะ
เพลงอะไม่เคยฟังเหรอ เออ
เอ้ยอะไรวะ
เออถามจริงพี่ไม่เคยฟังเหรอ
เอออะไรวะอะไรวะ
ฮะฮะพี่
อะไรวะ
พี่พี่ไม่เคยฟังจริงเหรอ
น่าจะ ไม่หลอดดูท่าทางน่าจะไม่หลอด
อะอะไรไม่หลอด
เออไม่ไม่คุยไม่คุย
อะไรไม่คุย
เออไม่คุย
เอาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ยังไม่ได้เดินเลยเอ้ยเดินก่อนที่ค่อยทัก
อ่าเดินดิเดินดิ อยากจะดึกขนาด
โตมือไม้เอาโถตกใจหมดเลย
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเออเดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ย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 เสียวอ่ะเสียวอ่ะ
เอออะไรวะ ไม่ต้องเสียว
เฮ้ยเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้าเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องสิวเออสิว
จริงมากเอาจริงมากดิ
เดินไปแล้วทำยังไงล่ะเออ
เหรอ โอ้โหย
กำปงกำบอยจีโอนจะกำบอยจีโอนจะกำบอยจนไหนใช่เปล่ามันร้องงี้เปล่าวะพี่
อะไรเนี่ย ทำไมชอบ
ฮะ
ชอบเอาไม้ไกลมาเปลี่ยนลูกเจี๊ยบอ่ะ
อ่ะไหนมันไหนลูกเจี๊ยบอ๋อเนี่ยกินเลย
ฮะ ทำไมทำไมเอาไม้ไกลมาเปลี่ยนลูกเจี๊ยบอ่ะฮะ
โอ้ยยังยังยังไม่คิดจะแพ้เลย
เอาทำไมเอาลูกเจี๊ยบอ่ะ
อ้าวป้ากินเบี้ยทำไมอ่ะ
นี่
ตีเลยรู้จักใครเป็นใคร
นี่
ป้าไปกินเบี้ยทำไมอ่ะ
นี่นี่
สา
นี่ยังไม่คิดจะแพ้ด้วยนะเนี่ย
ฮะ
เหรอ
ฮะ
เมื่อกี้เขามาไปกินกูบน
ไม่รู้เขามันตาเขาเดินนะพี่ มันมันไม่ใช่ตาเราเดินนะพี่ เออเออ
อืม
จะไปสู้ได้ยังไงจานมัน เออ
ใจเย็นแปมเกรงใจอาจารย์ด้วย อาจารย์เขายังไม่กลับนะ
อ๋ออาจารย์ยังไม่กลับเหรอ
เออ
ดึงมันก็หลง
มันโจกแล้วนี่
อะไรอะไรเป็นโจ๊ก
มันก็ต้มโจกแล้ว
ทำไมเหรอแดกให้หมดเว้ย
เออ ฟันไป
แดกให้หมดเว้ย
นอนฟันไป
เออ ฝันเหรอเหรอ
เออนอนฟันไปนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าฝันฝันดีหรือฝันร้าย
เออ นอนฟันไป
ดีมันดีหรือฝันร้าย
เออ ผู้ชายหน้าตาไม่ด
คนสู้สองเบี้ย
ี
นอนฟันไปนะเออ
อะไร อะไร
นอนฟันไป
ทำไมอ่ะ
เออ นอนฟัน
อ้าว
กินเลยเด้
นี่ดิทำไมอ่ะ
กินก็กินไปเด้
เขากินโคนเลยเด้ทีเนี้ยไปเบิร์นมาจังหวะให้เขาทำพอดี
เออ จะไปรู้เรื่องอะไร เออ
เออเบี้ยเขาเมื่อ
ก็กินไป
หมากลุกจะไปรู้อะไร
กี้เบี้ยฟรีอยู่แล้วอ่ะ
เออ อะไร อยากกลืนน้ำลาย
นี่เขาเขาก็ไม่เสียเบี้ยริมแล้ว
อย่ากลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกมันมันยังไง
อะไรอีก
กินเบี้ย
เออ
เอือกอะไร
กินเบี้ยตัวแสบไปด้วย
เออมันอะไรมันติดคอเหรอ
อะไรวะอะไรวะ
กลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเออ
กดเขากินโคนเลย
อะไรวะอะไรวะ
เออเอื้อกเอื้อกเอื้อก
แล้วไอ้เบี้ยแล้วมันค้ำหน้าดูด้วยนะ
เอ อเป็นมวยก็สาว
ตาย
ล็อกคอต่อย ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
ตุ้มตามตุ้มตาม
เออยังไงกำปง
นั่นหมด
จ่ายก็เสียเบี้ยริมไปตัว
กำบอยเจโอ้ยจะกำบอยจีออนกำบอยเจนไหน
ตายแล้วยังมีลูกอีก
อ่ะใครไม่รู้
กิน ต้องกินกินแล้ว
เออกินดิ
จะไปรู้ได้ยังไง
หงาย
เออง่ายง่ายง่ายเออนั่นน่ะเออ
ไม่รู้หรอก ง่ายง่ายง่ายอะไรใครง่าย
ง่ายไปดิ
เออ
เอาโคนยันขึ้นไป
เออ
ไม่ง่ายหรอกมันไม่ง่ายหรอกพี่
เออ
จะตายเอานั่นน่ะ
อะไร มันไม่ง่ายหรอกพี่
จะตายเอาเด็ดอ่ะ
เออ
เออสองเมตรเบี้ย
สวบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
เข้าไปอ่ะสวบหมดเลย
เดี๋ยวก็รู้เถียงเหรอ กับบอจีออนกับบอจีออนกับบอจอยน่ะ
จะดูที่จะเอาอะไรกิน
เออทำไมก็กินลุกเข้าไป
ต้องลุกเข้าไปไงคนลุกเข้าไป
นี่ไม่มีอะไร
ทำไมเหรอ
มีอะไรบ้าง
ไม่กินลุกเข้าไปกดเข้าไป
อ๋อมันมันไม่ไม่มีอะไร
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเหรอ
กดเข้าไป
มันไม่มีอะไรหรอกเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะอะไรวะ
เสียวเสียว
เสียวเหรอ
หืมเสียวเหรอ
เฮ้ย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 อะไรวะ
อะไรเฮ้ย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 ให้ให้อะไร
เฮ้ยอะไรวะ
เบี้ยฟรี
ฮะ
เออ อะไรเฮ้ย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 
อะไรวะ
เรือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ลุกเข้าไป
เฮ้ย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 
เรือลุกเข้าไปดิ เรือลุกเข้าไป
เฮ้ยอะไรวะ ฮะอะไรวะ
ยังไง
อะไรวะ
ยังไง
เออ อะไรวะอะไรวะ
เอาเรือไปอีก
ไปไปไหนพี่
เฮ้ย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 
ดูดูตัวเราด้วย อย่าเพิ่งไปมั่วซั่ว
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
มือสั่นอะไรกันเราเนี่ยจะโดนเนี่ย
เออ เออ
ฮะ
ดูด้วยดูด้วย
เออ
กับบอจีออนจะกับบอจีออน
ตีเลยรู้จักใครเป็นใคร
ปิดเด็ก็ปิดดิ
ไม่เห็นจะตื่นเต้นเลยอย่าเสียงดังดิเดี๋ยวหูแตก
เออ เออเออ
เออ เดี๋ยวหูแตก
ก็กิน
ดีๆนะอยู่ดีๆเออ
เอ อ เออเดี๋ยว
กินก็หมดฤทธิ์แล้วเด็กก็กินแล้วเรือลำนี้
เอออยู่ดีๆ
เดี๋ยวหูมันแตก
เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวหูมันแตก
ลบ
เออลุก
เอออะไรวะ
เออก็ออกกันดิ
ก็ไปไปออกไปนี่ดิไป
ลบเลยลบลบไป
ก็ออกกันดิ
ไปดิทำไมเหรอ
ไหน นี่
เออฝีมือ
เป็นรองแล้ว
ฝีมือแล้วโอ้ยขอแม่งเก่งเว้ย
ลุกฆ่าเลยนะ
เออคาดบ้าบออะไรลุกนี่ทำยังไง
เอามองดูที่ดูดูแต้มดูแต้มเซียนไม่
หนุ่มน้อย
เป็นรองเป็นรองเบี้ย
เห็นอีก
เออ มันมามาสิมา
ดูแต้มเซียนไม่เห็นอีกเอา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 
เซียนที่ไหนล่ะเซียนที่ไหน
เดี๋ยวแป๊บพอเวลาแป๊บ
เอากินเอาโคนกินเบี้ยฟรีไปตัวหนึ่งสิ
นิ้วกลางอย่าเอาลงมา
กินไม่ได้มันติดเรือ
เอาทำไมแล้วกินฟรีไปสิ
กำปงกับปจีออนจะกำ
เออ
กินฟรีแล้วเขาไม่กินม้าหรือไงล่ะ
บอยจีออน มอยจีออนนอนนอน
กินม้าก่อน
เฮ้ยกูร้องเพลงผิดเพลงถูก
เอา
อะไรวะ
มามาตรงเดียวเนี่ยยุ่งเลยนี่วะ
เอ้ยอะไรวะอะไร นิ้วกลางอย่าเอา
ปัญหามันเสียบเบี้ย
อะไรวะ
ลงมาเอออย่าเอานิ้วกลางลงมา
ตัวนั้นเบี้ยมันสวยว่ะ
ตีเลย
เออ ไหนอะพี่โอ้ยเสียง
นี่
ตีก็ได้
เสียงดังลั่นไปหมด
เออ
ตีแล้วแพ้เลย
จะติเออ
ไม่ตีก็จะแย่เหมือนกันเนาะ
เออ มันแพ้หมดแล้วม้ามัน
วันไปแพ้วันไป
ม้าอะไรวะไปเดินอย่างนั้นโอ้
วันไปแพ้
ต้องกินนะถูกก็ล่ะหนักเป็นเบา
เออมาดิ
ม้าม้าอะไรม้าอะไร
เออ ไม่ไม่บอกไม่
หนัก
ฮะ
บอก
เป็นเบาหนักเป็นเบา
เออ ไม่บอก
ม้าอะไรม้าม้าม้าพี่แม่งม้าขี้แกบ
เดินนี่
ฮะม้าเอ้ยโคนมันไม่มีเพื่อนแล้วนะ
ไม่เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยว
เป็นรองว่ะอย่าเป็นรองเบี้ย
ไม่เกี่ยว
รองหน้าเบี้ย
เออ
ลุกเลย ใครเป็นใคร
เฮ้ยทำไมลุกอะไรวะ
เอ
ต้องลงมาลงมาก่อนเออลงมาก่อน
อเดินดีๆ
เดอเออ
ชักเบี้ยมาผูกอีก
เดินดี
เออ
ชักเบี้ยมาผูก
ๆ
เออ
เดินดีๆนะจ๊ะ
เดินดีๆ
ชักเบี้ยมาผูก
เดินมา
เอ
ชักเบี้ยมาผูกก่อน
เดินเดินมา
อ
เอออย่างเงี้ยกินไม่ได้
เดินมา ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มจอเลยอ่ะเต็มจอเลย ใครเป็นใคร
ลงไปดิลงไปลงไป
โอ้ยแม่งน่ากลัว
เฮ้ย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 ไปไหนดีไปไหน
น่ากลัว
กินก่อนไม่ได้ กินก่อนไม่ได้
เออมีผลเปล่า
น่ากลัว
เออระวังระวังเฮ้อะนะ
ขยับออกไปดิ
ยังไงบอกเออ
ผมบอกให้นะ มันน่ากลัว
ขยับออกไปขยับออกไป
เออเดินดีๆเฮ้ยนี่ไปไหน
ได้ขยับไป
น่า
วะ
ขยับไปถูกก็ละ
กลัว
นี่ไปไหนวะ เอ
เออเอ้ย
อ
มันมาแค่คนตัวเดียว
เอ้ยเอ้ยไม่มาเออเดี๋ยวแป๊บเดียว
อะไรแป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวรู้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
เอาอยู่กับใครวะ
เออเดินเดิน
อยู่กับใครวะ เอานี่ลุกทำ
เอาเดิน
อยู่กับใครวะ
แทงเบี้ยไปดิ
มาเด็กมาเด็ก
นี่เหรอ
เออ แทงเบี้ยริมไหมอ่ะ
เดิน
เอาเบียร์ลิมมาว่าตามใจคนคนดูเว้ยเฮ้ย
แทงเบี้ยริมไม่แทงเบี้ยริมมันคุณขาดไง
เออ ไม่ มันไม่พาหรอกพี่
ไม่ขาดหรอกแทงเบี้ยริมถูกก็ละ
ไม่ใช่เราหลอยเขามา
อะไร
แทงเบี้ยริมถูกก็ละเรายึดตำแหน่งหมด
มันไม่ถูกเลยพี่
ถูก
ตัวหนึ่งไม่กิน
เฮ้ยขยับออกจ้นจนจนจน
เอ ยตายตายตายมันจะตาย
หัวเราะอะไรวะ
ก็เดินเบี้ยเรียงมาเขาก็
โอ้
ไม่เป็นไรหรอกไม่แพ้หรอก
ยจั่วเลย
อะไรจัว
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้
ก็บานเจี๊ยบ
เสียเบี้ยไปตัวหนึ่ง
ไม่แพ้ไม่แพ้หรอกเบี้ยมันเยอะ
เลย บานเจี๊ยบเลย บานเจี๊ยบเลย
อะไรหวานเจี๊ยบ
เออ ไม่มีไม่ไม่บอกไม่บอก
เออ
ไม่คุยไม่คุย
อะไรหวานเจี๊ยบอะไรวะ
นะ
เออไม่กินฟรี
ไม่บอกไม่บอก
ต้องไปหงายต้องไปหงายอีกอะ
ไปตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้ยบานเจี๊ยบเลย
เออ
ต้องไปหงายอยู่ดีว่ะ
โคนตัวเดียวทำให้มันวุ่นวายหาย
เออ
ไม่เป็นไรนี่จะไม่
เลย
ไม่มาเออหมากมันเสมอก็โถ
เป็นไร เสมอ
เอ้ย
วันไป
เขาจะไม่มีอะไรมาชนะเราโธ
วันไป
มากอย่างนี้จะมาชนะกำพงกำบอยจีโอ้ยจะกำบอยจีออนจะกำบอยจอยไหน
แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ยเขาลูกลอยได้ มาเนี่ยตอนแรก
เฮ้ยไปไหน
หงายลุกดิหงายลุก
ไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ก่อนดิ
จะไปลุกทำไมพี่
ลอยลอยแล้วลอยลอยก่อน
อ๋อร้อยก่อนเลยใช่กิน
กินกินสอง
เออเบี้ยมันฟรีหมดแล้ว
สองเว้ย สองคนตู้เบียร์อย่างงี้แพ้ดิ
แพ้เขาแพ้หมดอ่ะ
แพ้
ให้อะไร
กินหมด
กินเบี้ยริมเนี่ย
กินหมดอ่ะหงายนี่มันกินด้วย
ได้เหลือสามเบี้ย
ก็จะไปรู้อะไร
ไม่กินไม่กินแพ้เลยนะ
เออก็จะไปรู้อะไรกิน
อ้าวเฮ้ยทำไมไม่ไม่ไม่กินฟรีอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้มันคนละข้างกันเปล่า
เอาเขากินเบี้ยฟรีดิ
เอาเฮ้ย เฮ้ย
เอาเรือกินเบี้ยไป
ลุก
นี่แน่
เฮ้ยทำไมเขาเดินอย่าง
เอ อ
นี่แน่
นั้นวะ
ไปหลอกเขาทำไม
แพ้อย่างงี้แพ้กินเด้
ไม่ไหนไม่มีอะไร
อ่ะ
กินเด้กินคนก่อน
ไม่มีอะไร
ไปหลอกทำไมเนี่ยเออ
เออ ไม่มีอะไร
สามเบี้ยไง
เฮ้ยมันเสมอเปล่าวะเนี่ย
ไม่เหมือหรอก กินเบี้ยก่อน กินคนก่อน
ฮะ
หรือกินเบี้ยวะ กินเบี้ยก็เสมอ กินโคนเถอะ
มันมันเสมอหมดอะพี่
ลงมาลุกกินเหลือเหลือเหลือสองเบี้ยไง
มันมันเสมอ
เออ ก็ลุกเข้าไปเลย
เออลุก
แล้วกินริมไป
เฮ้ยกินไม่ได้นะพ่อหนุ่ม
ตีลุกอีก
ไม่ไม่ไม่เอามาบังเรือก่อน เออเออ
เออเขาก็กินดิ
เฮ้ยเขากินดิ
ก็กินไปเลย ก็กินริมไปเลยกินริมไปเออ
กินดิ
กินริมไปเลย
มาบังเดียวจะมาไล่ได้ไงกัมโบจีโอ้ยจะกัมโบจีออน
เราสองบัง เฮ้ยเบี้ยลงมาก่อนเบี้ยลงมาก่อน
ก็มาจะโอ้ย
เบี้ยลงมานี่ก่อนดิกันหงาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออเขาอยากเดินอะไรก็ให้เขาเดินไปดิ
เออเหลือสองเบี้ย
เอ้าลุกก็ไปหนีให้ดี เออเออ
ทำไมลุกอย่างนั้นวะ
ก็ลุกไปแล้วพี่ทำไงได้
โถ่เอ้ยโตลุกกินเลยเด็โถ่เอ้ย
เอ้ยเขากินไปเอ้า
เอ้าโอ้ยทำไมเอาไปเสมอล่ะ
ทำไมเราเสมอเราอะ เราจะเอาชนะเขานะ
เอ้ ย.